โรงพยาบาลละเด้อ
ค่ะ
ผมกราบขอบพระคุณปู่สรรพสิทธิ์หลายๆและเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกตหลวงปู่ชา พระนาคปก
เออหลวงปู่ชา
เจ้าปู่ย่า กรมหลวงต่างๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่โรงพยาบาล
จากกรณีของดาบตรียุทธพลศรีสมพงษ์หรือว่าจอนนี่มือปราบนะครับล่ำไห้ผ่านไลฟ์สด Facebook ขอให้ชาวอุบลตอนนั้นถ้าจำกันได้เนี่ยเปิดทางส่งลูกสาวแล้วก็แม่ยายที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสไปส่งที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอาการล่าสุดนะครับของลูกสาวคุณเอ่อ จอนนี่มือปราบเนี่ยเริ่มจะลืมตารู้สึกตัวแล้วก็ดิ้นแต่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางจอนนี่เนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบนะครับเปิดเผยข้อมูลบอกว่าลูกสาวเนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้แล้วพร้อมกับโพสต์ขอบคุณบุคลากรการแพทย์และก็กำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับโดยมีการระบุข้อความนะครับบอกว่าน้องพาขวัญเนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับกราบขอบคุณคุณหมอทุกๆกำลังใจครับ จากวินาทีชีวิตจนถึงวินาทีนี้ที่ลูกสาวของผมได้รอดพ้นอันตรายผมในฐานะของผู้เป็นพ่อขอกราบขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านขอบคุณทุกความห่วงใยกำลังกำลังใจจากพี่น้องทั้งชาวไทยและพี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวด้วยจิตคารวะอย่างหาที่สุดมิได้ที่เป็นห่วงลูกผมส่งจิตอธิษฐานมาช่วยลูกผม หากเธอหายดีขึ้นเติบโตขึ้นผมจะบอกเธอสอนให้เธอเนี่ยรู้จักบุญคุณคนบุญคุณแผ่นดินประเทศชาติบุญคุณบุคลากรทางการแพทย์และจะอบรมสั่งสอนให้เธอเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน และส่วนตัวผมก็จะขอสัญญาจะประกอบคุณงามความดีเพื่อตอบแทนทุกๆท่านตลอดไปนะครับแน่นอนว่าก็มีการลงคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่มีการพาลูกสาวเนี่ยออกจากโรงพยาบาลนะครับ คุณจอนนี่เนี่ยถึงขั้นก้มกราบลงไปที่พื้นนะครับทั้ง ขอบคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บุคลากรการแพทย์ในบริเวณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีหากเราย้อนกลับไปเนี่ยมันก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเยอะนะครับลองไปชมคลิปบางช่วงที่คุณจอนนี่เนี่ยพาลูกสาวออกจากโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลละเด้อ
ค่ะ
ผมกราบขอบพระคุณปู่สรรพสิทธิ์หลายๆและเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกตหลวงปู่ชา พระนาคปก
เออหลวงปู่ชา
เจ้าปู่ย่า กรมหลวงต่างๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่โรงพยาบาล
นี่นะครับหากเราย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการไลฟ์สดร่ำไห้นะครับแล้วก็มีคลิปหลุดออกมาเป็นดราม่าว่าคุณจอนนี่เนี่ยโวยวายอยู่หน้าห้องฉุกเฉินต่อว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับวันนี้เนี่ยลูกสาวคุณจอนนี่ก็ออกมาจากโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ถือว่าเป็นการจบลงได้ดีนะครับก็ขอให้ น้องพาขวัญลูกสาวคุณจอนนี่เนี่ยกลับมาแข็งแรงในเร็ววันนะครับข่าวไอทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ